ในการเข้าถึงธรรมนั้น เราจะเข้าถึงกันอย่างไร ในการเข้าถึงธรรมนั้นมีอยู่สองวิธี คือเข้าถึงอย่างช้าๆ และก็เข้าถึงอย่างลัดๆ ก็มีเหมือนกัน การเข้าถึงธรรมะอย่างช้าๆ ก็หมายความว่า ก้าวเดินไปตามเส้นทางที่เขาวางไว้ให้เราเดิน ชี้ไว้ให้เราเดินนั้น มันมีอะไรบ้าง คือว่ามีเส้นทางที่ให้เดินอยู่สามทาง เรียกว่า ศีล สมาธิ ปัญญา ศีล สมาธิ ปัญญา เป็นทางเดิน เป็นมรรคที่พระผู้มีพระภาคเจ้าชี้ไว้ให้เราเดิน เราก็เดินไปตามทางสามประการนี้ โดยลำดับขั้นไป คือเริ่มต้นก็เดินในขั้นศีลเสียก่อน เรียกว่าปฏิบัติในส่วนศีล แต่ว่าการปฏิบัติในส่วนศีลนั้น ต้องมีปัญญาเป็นพื้นฐาน ถ้าไม่มีปัญญาเป็นพื้นฐาน ศีลก็จะง่อนแง่นคลอนแคลนไป ปัญญาที่ใช้เป็นพื้นฐานในการปฏิบัตินั้น เรียกว่า ปัญญาตัวเหตุ ครั้นถึงที่สุดก็เกิดปัญญาตัวผล ซึ่งเราเรียกว่า ศีล สมาธิ ปัญญา ปัญญาตัวหลังนั้น เป็นปัญญาตัวผล เกิดขึ้นจากปัญญาตัวเหตุก่อน ปัญญาตัวเหตุนั้น ก็คือปัญญาตัวที่ใช้ในการพิจารณาศีล ให้รู้ว่าศีลคืออะไร เราจะปฏิบัติอย่างไร ปฏิบัติแล้วจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตจิตใจของเรา การใช้ปัญญาอย่างนี้เป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องกระทำก่อน ถ้าไม่กระทำอย่างนี้ ก็เป็นคนงมงาย ถือศีลไม่รู้จักศีล ถือศีลก็ไม่รู้ประโยชน์ของศีล ถือศีลโดยไม่รู้ว่า ถือกันไปทำไม ก็ถือกันไปตามเรื่อง เวลารับศีลก็รับกันไป เวลารับแล้ว ก็ไม่รู้จะเอาไปวางไว้ตรงไหน ไม่รู้จะรักษามันอย่างไร แล้วศีลมันจะอยู่กับเราอย่างไร ผลที่สุด ศีลก็หนีเราไปหาพระผู้ให้เสีย เราก็อยู่อย่างคนไม่มีศีลต่อไป การรับศีลนั้นก็คือ การรับเอาข้อปฏิบัติไป เพราะการรับศีลก็คือการกล่าวสัญญาแก่ผู้ให้ศีล ว่าเราจะเป็นผู้ถือศีล อย่างนี้จึงจะชื่อว่าการรับ รับแล้วก็ต้องถือไว้เหมือนกับเรา ไปรับสิ่งของจากใคร เขาให้เราก็รับ รับแล้วต้องถือไว้ การถือศีลนั้นถือไว้ที่ไหน ก็ถือไว้ที่ใจของเรานั่นเอง ศีลมันอยู่ที่ใจ ใจอย่างใดเป็นตัวศีล ใจที่มีความตั้งใจว่าจะงดเว้นนั่นแหละเป็นตัวศีล เขาเรียกว่าเจตนา พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า เจตนาหังภิกขเว สีลังวทามิ แปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า เจตนานั่นแหละเป็นตัวศีล เจตนาก็คือการตั้งใจที่จะงดเว้น การงดเว้นก็เรียกว่า วิรัตเจตนา งดเว้นจากอะไร เช่นรับศีลห้าข้อ เราก็มีความตั้งใจที่จะงดเว้น ไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนใคร ตั้งใจงดเว้นไม่ถือเอาสิ่งของใครๆ ตั้งใจงดเว้นไม่ประพฤติล่วงเกินกับของรักของชอบของใครๆ ตั้งใจงดเว้นว่าจะไม่พูดโกหกกับใครๆ ตั้งใจงดเว้นว่าจะไม่ดื่มกินของมึนเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ไม่ว่าในรูปใดๆ จะเป็นการกิน การดื่ม การเสพ การสูบ งดเว้นทั้งนั้น เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งเสพติดให้โทษ ไม่ได้ประโยชน์แก่ชีวิตจิตใจ ดื่มเข้าไปแล้ว มีแต่ความวุ่นวาย สร้างความทุกข์ ความเดือดร้อนให้แก่ตนด้วยประการต่างๆ การตั้งใจงดเว้นนั่นแหละ เรียกว่าเป็นตัวศีล งดไว้ที่ใจ เว้นไว้ที่ใจ ใจก็เป็นศีล ศีลก็เข้าในใจเรา ใจเราถึงศีล ศีลถึงใจ ต่างฝ่ายต่างถึงกัน เข้ามาหากันแล้วก็อยู่ด้วยกัน ตราบใดที่เรายังมีความตั้งใจที่จะงดเว้น เราก็ยังมีศีลอยู่ ยังชื่อว่ายังรักษาศีลอยู่ แต่เมื่อใดที่เราเลิกความตั้งใจ อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่มีศีลในใจ จิตใจขาดศีลไปเสียแล้ว จะอยู่ด้วยความสุขได้อย่างไร ทำไมเราจึงได้ถือศีล ก็เพื่อทำใจของเราให้ดีขึ้น ให้งดงามขึ้น ให้ประณีตขึ้น จิตใจคนที่ไม่มีศีล มันหยาบกระด้าง มีแต่ความโหดเหี้ยมดุร้าย ถึงบทจะฆ่าก็ฆ่า ถึงบทจะลักก็ลัก ถึงบทจะล่วงเกินอะไรก็ล่วงเกิน ถึงบทจะพูดคำหยาบ พูดโกหกก็พูดออกไป ไม่มีอะไรเป็นหลักเกณฑ์ ถึงบทจะดื่มของมึนก็ดื่มเข้าไป อย่างนี้แหละ เรียกว่า ผู้ไม่มีหลักเกณฑ์ ทำอะไรก็ทำไปตามความอยาก ความปรารถนา ไม่มีความสำนึกว่า การทำนั้นจะเป็นการเสียหายแก่ตนเอง แก่ท่าน ไม่มีธรรมประจำจิตใจเป็นพื้นฐานชั้นต้น เรียกว่าเป็นคนไม่มีศีล คนไม่มีศีลก็อยู่ด้วยความทุกข์ ความเดือดร้อน แต่ถ้าว่าเป็นคนมีศีลก็อยู่สบาย เพราะฉะนั้น เวลาพระท่านให้ศีลแล้ว ท่านจึงกล่าวตบท้ายว่า สีเลนะสุขติงยันติ จะได้ความสุขก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา จะได้โภคะก็เพราะศีล สีเลนะนิพุติงยันติ จะบรรลุนิพพานก็เพราะศีล ตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นจงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไว้เถิด ในโลกนี้อยู่ได้ด้วยศีล ศีลให้ความสุขแก่เราตราบเท่าชรา ศีลทำให้เกิดยศชื่อเสียงขึ้นในชีวิต ในสังคม มนุษย์เราที่อยู่ด้วยกัน ด้วยความสงบ ก็เพราะมีศีลแท้ๆ แต่ถ้าหากว่าทิ้งศีลเมื่อใด ความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นในสังคมเมื่อนั้น อันนี้เป็นหลักสำคัญที่เราควรระลึกไว้ในใจตลอดไป อย่าอยู่โดยปราศจากศีล ควรอยู่โดยมีศีลเป็นหลักไว้เถิด ท่านจะเกิดความสุขได้สมปรารถนา เมื่อมีศีล เราก็ต้องมีธรรมะคู่กันกับศีลด้วย เพื่อจะได้อยู่ร่วมกัน ศีลกับธรรมะไม่เหมือนกัน ศีลเป็นเรื่องละ ธรรมะเป็นเรื่องเจริญ เมื่อละแล้วก็เจริญ เหมือนเราขุดดินแล้ว ต้องปลูกพืชปลูกผักลงไป ถ้าขุดดินแล้ว ไม่ปลูกพืชปลูกผัก มันก็ไม่ได้เรื่องอะไร เราต้องปลูกพืชปลูกผักลงไป จะได้เกิดประโยชน์ เกิดความสุขแก่เราต่อไป ผู้มีศีลแล้ว ก็ต้องมีธรรมคู่กัน เช่นถือศีลข้อหนึ่ง งดเว้นจากการฆ่า ก็ต้องมีเมตตาธรรมประจำใจ ปรารถนาความสุข ความเจริญแก่เพื่อนทั้งหลาย รวมทั้งสัตว์เดรัจฉานด้วย งดเว้นจากการถือเอาของผู้อื่น เราต้องเป็นผู้มีสัมมาชีพ คือมีอาชีพชอบธรรม ทำมาหากิน ไม่ใช่อยู่เฉยๆ ถือศีลข้อสาม ก็งดเว้นจากการประพฤติล่วงเกินของรักดังดวงใจของเขาแล้ว ก็ต้องพอใจในคู่ครองของตน เมื่องดเว้นจากการพูดโกหกแล้ว เราก็ต้องพูดคำจริง พูดคำอ่อนหวาน พูดคำสมานสามัคคี พูดคำที่ดีมีประโยชน์เสียบ้าง เมื่อเรางดเว้นจากการดื่มกินของมึนเมา ที่ทำลายสติปัญญาให้หมดไป ก็หัดทำตนให้มีสติสมบูรณ์ มีปัญญาสมบูรณ์ อย่าทำอะไรด้วยความเผลอ อย่าทำอะไรด้วยความเขลา ทำจิตใจให้มีสติปัญญาสมบูรณ์ไว้ ก็จะเอาตัวรอดปลอดภัยจากอันตราย ด้วยประการทั้งปวง การคิดนึกในทางที่ถูกที่ในรูปอย่างนี้ ก็เรียกว่าเป็นคนมีศีลธรรมประจำจิตใจ เมื่อมีศีลธรรมประจำจิตใจแล้ว ก็เรียกว่า ยืนอยู่บนฐานอันมั่นคง บนบันไดขั้นแรก อย่าหยุดเพียงเท่านั้น ต้องก้าวหน้าต่อไป ก้าวหน้าไปสู่รากฐานที่ยิ่งขึ้นไปกว่านั้น